สวัสดีครับ เราทีมงานบายชายน้อย จะพาไปเยี่ยมชมที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับระบบทางน้ำ เป็นแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ เหมาะกับการทำประมงและการเกษตรได้อย่างดี และยังเหมาะกับการทำเป็นที่อยู่อาศัยบั้นปลายชีวิต วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดชัยภูมิ เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำเกษตร และความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากอีกด้วยนะครับ แหล่งป่าไม้แหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติเยอะอย่างมากเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเนินสง่า ตำบลกะหาด เลขที่โฉนดคือ 7080 เลขที่โฉนดนี้สวยอย่างมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเอาเลขที่โฉนดนี้ไป search ที่ Land Map ดูได้เลยนะครับ ที่ดินผืนนี้มีขนาดอยู่ที่ 10 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา ที่ตรงนี้เหมาะกับท่านใดที่รักความเป็นเกษตรกร เหมาะกับการทำสวนทำไร่ ที่ดินผืนนี้อยู่ห่างจากโฉนด 3419 เพียงเล็กน้อย ติดกับถนนดำ การเดินทางก็สะดวกสบาย เหมาะกับการทำร้านสะดวกซื้อ และแบ่งที่ทำเกษตรที่อยู่อาศัยก็ดูดีเหมือนกันนะครับ ที่ดินสวยขนาดนี้นะครับ อยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไมนะครับ ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับ เพื่ออนาคตที่ดีของเรา ที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านที่ทำการเกษตร และการประมงเลี้ยงสัตว์เป็นรายได้หลัก เพราะมีทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองชนบทที่น่าอยู่มากเลยนะครับ เหมาะกับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณของท่านอย่างมาก และในเร็วๆนี้อบต.จะพัฒนาบึงกะหาดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะในเร็วๆนี้นะครับ จะมีงบจากรัฐบาลตกมาถึงนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบธรรมชาติที่ติดกับแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ ชอบการเลี้ยงสัตว์และการทำเกษตรนะครับ ที่ตรงนี้เหมาะกับคนอย่างท่านมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางไม่ต้องห่วงนะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ เพราะติดกับถนนดำ ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 20 กิโลเมตรเพียงเท่านั้น ที่ดินสวยขนาดนี้นะครับ แถมยังติดกับแหล่งน้ำใกล้กับตัวเมือง แบบนี้หายากมากๆเลยนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับ เราขายในราคาไร่ละ 220,000 บาท เพียงเท่านั้นเองนะครับ ราคาเซลล์นี้เลยนะครับผม หากท่านใดสนใจที่จะฝากขายหรือซื้อที่ดินกับเราสามารถติดต่อได้ที่ LINE 081-9558883 หรือเพจ Facebook ขายและซื้อที่ดินบายชายน้อย และอีกหนึ่งเพจ ขายและซื้อที่ดินบายชายน้อย เพจโคราชอสังหาริมทรัพย์ ก่อนจากกันไปเราทีมงานบายชายน้อย อยากจะฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างให้เราหน่อยนะครับ มีคำถามอะไรเราจะได้มาตอบถูก ขอบคุณครับ